G สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสอนลง อี เอ็กซ์ พี Quest ช่วงต้นเกมนั่นเอง เย้ เอาละครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ แอตตา นี่ แอตตานะ แอตตาหกดาว สายออฟไฟ นี่ นั่นแหละ แล้วก็ตัวตันนะครับ จะหน้าที่นี้ผมจะเอาเป็นไอจังไปนะครับ ส่วนท่านผู้ชมจะเอาเป็นสปีดวากอนไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมแค่จะมาสอนทริคต้นเกมครับ ทริคต้นเกมนะ ไม่ใช่ลงทั้ง นั่นแหละ ลงจนจบ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก่อนเข้าไปนะครับ เช็คให้ดีนะครับว่าเปิด auto skip ไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้เปิดไว้นะครับ เปิดไว้นะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว อาร์ต แอตตา เออ เรียกว่าแอตตานั่นแหละ แล้วก็ตัวตัง แล้วก็ auto skip เปิดไว้แล้วนะครับ กดเข้าไปเลย ไม่ใช่กดสิ เดินเข้าไปเลย โอเค แล้วก็รอครับ จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินะครับ หรือว่า ยี่สิบห้า วา ไม่รู้นะครับ นี่ อีเวนต์บาคุกันนะ อย่าลืมไปรับกันนะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาในแมปแล้วครับ เดี๋ยวมันยังไม่เข้า โอ้ รอไปครับ อาจจะเข้าช้าหน่อยนะครับ เพราะโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาในแมปแล้ว ให้ท่านผู้ชม สำหรับคนที่เอาไอมานะ ให้ ให้ท่านผู้ชมรีบๆวางตัวตังนะครับ ส่วนไอวางตัวนี้นะ สปีดวากอนวางตัวนี้ นี่ แนะนำให้วางตัวนี้ ให้รีบวางตัวตังก่อนที่มันจะเริ่มนับเวฟนะครับ นี่พอมันนับเวฟเราก็จะได้ตังมาแล้ว เมื่อกี้เห็นไหม คูณส่วน ให้ปรับเป็นคูณสองปรับเป็นคูณสามนี่ ช่วงต้นเกมห้ามปรับนะครับ ไม่งั้นบ้านแตก ลองมาแล้วหลายครั้งแล้วด้วย โอเคก็รอตังเด้งนะครับ พอมันเดินมาถึงถนนเส้นกลางนี้ตังมันจะเด้งนะ ให้กดอัพรัวๆเลยครับ อัพตังรัวๆไปเลย โอเคนะครับ ตังไม่พอนะครับ ขาดบาทหนึ่ง บาทหนึ่งอีกแล้ว สำหรับคนที่มีโบนัสคูณสองหรือไม่ดิ เงินยี่สิบเท่า เงินยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิ โอเค จังหวะนี้นะครับ พูดมากไม่ได้ครับ ตั้งใจนะ ตั้งใจ ตั้งใจ รอเว็บ รอตังเว็บเด้งนะ พอมือ พอมันขึ้น พอมันข้ามเว็บปุ๊บ กดอัพรัวๆไปเลยครับ อัพไอรัวๆไปเลย โอเค เตรียมวางแอตตานะครับ ตังเด้งนะครับ จดจอนะครับ จดจอ โอเคนะครับ เมื่อถึงเว็บสามปิด auto skip ไปเลย หลังจากนั้นก็วางแอตตานะครับ สามตัวนะ นี่สามตัว วางสามตัวนะครับ สำหรับช่วงต้นเกม อันนี้สูตรที่ผมใช้นะ มันเคลียร์ไวกว่า โอเคนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วคูณสองไปเลยครับ ใครมีคูณสามก็คูณสามไปเลยครับ แล้วก็ buff ได้เลยครับ ปรับ auto ไว้เลย ถึงต่อให้ไม่ buff มันก็ ไอ้พวกนี้มันก็ one shot ได้อยู่แล้ว โอเคนะครับ นั่นก็เป็น trick ต้นเกมนะครับ ขอบคุณที่รับชม